ฉะนั้นคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่ว่าดับทุกข์ ดับทุกข์ก็คือนิพพาน คำว่านิพพานเนี่ยคนก็สงสัยกันว่านิพพานนี่มีเมืองหรือเปล่า นิพพานนี่มีตัวตนหรือเปล่า และพระพุทธเจ้าสอนยังไงที่คำว่านิพพาน ทุกคนก็ไม่เคยไปถึงนิพพาน สวรรค์นี่มีรูปร่างหน้าตาวสะสวยงดงาม ก็ทุกคนก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น นรกนี่ทุกคนก็คิดว่ามันร้อน รุ่มร้อนเป็นทุกข์ทรมาน ก็เปรียบเหมือนอย่างคุกอย่างเงี้ย อันนี้ทุกคนก็ทราบรู้ สวรรค์ทุกคนก็พอจะเดาได้ทราบได้ เพราะทุกคนมีความสุข นรกทุกคนก็ทราบได้ เพราะทุกคนเคยตก เพราะเคยเล่าร้อน เคยเป็นทุกข์ ก็พอจะยังถึงว่านรก เป็นอย่างไร แต่นิพพานนี้ทุกคนไม่เข้าใจ เพราะทุกคนไม่รู้เรื่องสมาธิ สมาธิก็ไม่ได้เข้าสมาธิให้ได้จริงๆจังๆเพียงนั่งว่าไปไวๆก็ก็ไม่ได้